นี้ไม่ว่าจะเป็นคุณพี่ที่ลงไปแล้วที่บอกว่าเป็น เป็นนักโทษทางการเมืองนะคะที่ถูกปล่อยออกมาแล้วนะคะก็ได้ขึ้นมาพูดก็กินใจเหลือเกินนะคะว่าฝ่ายเราคนเสื้อแดงนี่ติดคุกเอาติดคุกเอานะคะติดจนหัวฟูแล้วนะคะยังไม่ได้รับความยุติธรรมหรือว่ายังเอาตัวคนผิดมาลงโทษไม่ได้นะคะส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็ยังไม่มีใครเข้าไปในเรือนจำไม่มีใครเข้าไปในคุกเลยนะคะก็ได้แต่ไปรายงานตัวตรงนี้เองจึงเป็นเหตุทำให้มีพี่น้องเราคนเสื้อแดงเนี่ยเราจะต้องเป็นฝ่ายที่เรียกว่าเดินหน้าแล้วก็ลุกคืบแทน
ครับ ครับ
ทางฝ่ายคณะรัฐบาลที่ตอนนี้ทำอะไรก็รู้สึกว่าจะโดนสกัดไปหมดนะคะ
ครับ อืมเตะตัดขา
ตรงนี้เองนะคะ
ครับโดนเตะตัดขาไปหมดนะครับ
ใช่นะคะ
แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องคนเสื้อแดงนะครับ
ค่ะ
ผมก็อยากให้พี่น้องนะครับตบมือดังๆให้กำลังใจตัวเองหน่อยครับ
ค่ะตบมือดังๆค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าน้องแอมสังเกตเห็นไปแต่ละเวทีนะคะจะเห็นพี่น้องมวลชนกลุ่มเดียวที่สู้เหลือเกินนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณยายสวัยนะคะคุณยายสวัยมาหรือเปล่าคะยกมือหน่อยหรือว่ายืนขึ้นเลยค่ะ
ดังๆครับ ครับ
นี่แหละค่ะเป็นคุณยายที่สู้จริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเวทีเล็กเวทีใหญ่เวทีที่สโมสรตำรวจนะคะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นคุณป้าที่อายุมากแล้วแต่ว่าดูสิคะเป็นตัวอย่างให้คนที่วัยกลางคนหรือวัยที่มีแรง
ครับ ครับ อืม ก็ถือว่าเป็นกำลังใจลูกหลาน
ใช่แล้วค่ะพี่แดงนะ
นะครับลูกหลานคนที่กำลังลังเลอยู่นะครับถ้ามาเห็นคุณยายไหวเนี่ย
ค่ะนะคะ ค่ะ
ก็คงจะตัดสินใจได้เร็วนะครับ
เรียกว่าคุณยายยังไหวนะคะค่ะ
ครับ ก็ที่ให้ตบมือนะครับเพราะอะไรครับ ถ้าเราไม่ตบที่ให้ตบมือก็คือ ถ้าไม่มีพี่น้องคนเสื้อแดงครับ เหตุการณ์นะครับหลายๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น สิบสี่ตุลาหนึ่งหก หกตุลาหนึ่งเก้า
ค่ะ
สิบเจ็ดพฤษภาสามห้าครับเงียบนะครับเงียบเหมือนเป่าสากแต่วันนี้นะครับ ถ้าไม่มีคนพี่น้องคนเสื้อแดงนะครับนะเรื่องราวต่างๆมันก็จะเงียบไปกับสายลมและแสงแดดที่ผ่านมาถ้าไม่มีพี่น้องคนเสื้อแดงครับเราก็ไม่รู้จักคำว่า ทนาย คนเสื้อแดงโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมใช่ไหมครับ
นี่แหละค่ะก็กลายเป็นประวัติศาสตร์ที่แทนที่จะอยู่ในแค่ประเทศไทยอย่างเดียวนะคะพี่น้องค่ะตอนนี้ก็กลายเป็นว่าชาวโลกรับรู้แล้วใช่ไหมคะว่าประเทศเราเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะจริงๆแล้วที่บริหารบ้านเมืองไปไหนไม่ได้นี่ก็เพราะว่าเหตุการณ์จาก
ครับ
มีบุคคลกลุ่มหนึ่งนะคะมาสกัดกั้นการบริหารประเทศของเรานะคะทั้งๆที่
ครับ
รัฐบาลของเราเนี่ยพี่น้องเราเป็นคนเลือกเข้ามาใช่ไหมคะตั้งสิบห้าล้านเสียงใช่ไหมคะแต่เราทำอะไรไม่ได้เลยตรงนี้ต่างหากนะคะที่ทำให้เราต้องมีการ
ครับ ทำอะไรไม่ได้ครับนะ
ทุกกลุ่มนะคะขึ้นมาเดินหน้าแล้วก็ตั้งเวทีถ้าเกิดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนนะคะกลุ่มนปชหรือว่ากลุ่มสสพรรคเพื่อไทยหรือว่ากลุ่มเวทีเครือข่ายวิทยุชุมชนหรือว่ากลุ่มอื่นๆนะคะที่สามารถจะจัดตั้งเวทีได้แอมขอร้องแล้วก็ขอ เชิญเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องคนเสื้อแดงไปให้กำลังใจแล้วก็ไปรับฟังข้อมูลข่าวสารนะคะพี่แดงตรงนี้นะคะ
ครับ ต้องตบมือให้แม่น้องเกดดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นสัญลักษณ์แห่งการไม่ยอม
ค่ะ
ก้มหัวกับอำนาจใดๆนะครับตบมือดังๆครับ
ค่ะ ค่ะตบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะอย่าให้เวทีแห่งนี้ห่างหายไปเด็ดขาดนะคะถึงแม้จะเว้นช่วงไปบ้างแต่ก็ถือว่าคุณแม่น้องเกดท่านมีกิจกรรมนะคะเป็นผู้หญิงที่ลุกขึ้นมาต่อสู้เพราะเจอปัญหาเจอเหตุการณ์ความเอารัดเอาเปรียบความกระทำที่ไม่ได้รับความยุติธรรมด้วยตัวท่านเองนะคะตรงนี้เองจึงเป็นอะไรที่เราควรจะเอาเป็นแบบอย่างแล้วก็ให้เป็นเอ่อเป็นก็เรียกว่าเป็นตัว
ให้กับแม่น้องเกดครับ ครับขอบขอบคุณมากครับ ครับ ครับ
ให้ชนชนรุ่นหลังนะคะ
ครับคน
นะคะ
คนชนรุ่นหลังนะครับได้เป็นกำลังใจและเอาเป็นแบบอย่างนะครับ
แล้วก็มีความกล้า
ถ้าเราไม่มีแม่น้องเกดถ้าเราไม่มีคนเสื้อแดงครับ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าศาล ไอ ซี ซี นะครับจะช่วยเหลือพี่น้องคนไทยที่ถูกกระทำได้ใช่ไหมครับพี่น้อง นี่แหละครับเป็นสิ่งที่เรา มี หลายๆกลุ่มนะครับบอกว่า สี่ห้า ปีมาเนี่ย เราต่อสู้เราได้อะไรครับ ก็นี่แหละครับสิ่งที่เราท่านได้ครับ
ค่ะ
หนึ่งแหละครับเราหูตาสว่างใช่ไหมพี่น้อง หูตาสว่าง รู้เท่าทันครับว่าใครอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับ
ค่ะถูกต้องเลยค่ะตอนนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะทราบไหมคะว่าแอมเองเนี่ยเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ทราบเราไม่รู้เราออกมาเดินเขาเรียกว่าเดินตามหลังพี่แดงสามวานะคะ
ครับ
แล้วก็เดินตามหลังพ่อแม่พี่น้องอีกหลายๆท่านที่ทราบเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้นะคะแต่ตัวแอมเองเนี่ยพอออกมาต่อสู้ปุ๊บพอเรารู้ปุ๊บเนี่ยเราเดินออกมาแล้วเรารู้แล้วเราสู้แล้วเราไม่ถอยแล้วนะคะตอนนี้จากที่ออกมาชุมนุม อยู่ข้างล่างนะคะอยู่ข้างๆเวทีตอนนี้เรามีข้อมูลข่าวสารมากขึ้นนะคะเราก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้แล้วแค่มาฟังมาตบมือมาเป็นกำลังใจอย่างเดียวไม่ได้แล้วมีโอกาสก็จะมาขึ้นให้ข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมในส่วนที่เราสามารถจะช่วยได้นะคะตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับ น้องแอมครับมี ประชาชนนะครับพี่น้องเขาถามว่า เครือข่ายวิทยุชุมชนนะครับบทบาทหน้าที่นะครับ
ค่ะ
นะบทบาทหน้าที่ของเครือข่ายวิทยุชุมชน ปกป้องประชาธิปไตยนะครับและความเป็นธรรมเนี่ยครับ
ค่ะ
บทบาทหน้าที่นะครับทำกิจกรรมอะไรบ้างนะครับเพื่อประโยชน์
ค่ะค่ะ
สำหรับพี่น้องคนเสื้อแดงคนที่รักประชาธิปไตยครับ
ค่ะ ก็กลายเป็นว่าขอถือโอกาสตอนขึ้นเวทีของคุณแม่น้องเกดอธิบายนิดนึงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเครือข่ายวิทยุชุมชนปกป้องประชาธิปไตยและความเป็นธรรมก็เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง สิบสาม นะคะที่หน้าลานพระบรมรูปทรงม้านะคะทราบว่าพ่อแม่พี่น้องก็ไปให้กำลังใจกันมากมายนะคะตรงนี้เองก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าจากที่มีนปช แล้วก็มีพรรคเพื่อไทยนะคะต่างก็ตอนนี้ก็ออกมาตั้งเวทีนะคะเพื่อที่จะให้ข้อมูลข่าวสารของพ่อแม่พี่น้องประเทศพ่อแม่พี่น้องคนเสื้อแดงเนี่ยได้รับทราบข่าวสารว่าตอนนี้เราจะเดินไปต่อสู้กับพวกอำมาตย์หรือพวกที่
ครับ ครับ ครับ
หาว่าพวกเราเป็นคนที่จะล้มล้างการปกครองโดยการที่จะมีมติแก้ไข
ครับ ก็ก็
มาตราสองเก้าหนึ่งเพิ่มเติม
ก็คือนะครับนะเป็นการรวมพล
ค่ะ
เพื่อแสดงจุดยืนนะครับ
ใช่ค่ะ
นะว่า เรา ไม่ยอมรับนะครับผลการตัดสินใดๆอำนาจใดๆขององค์กรอิสระทุกกรณีนะครับ
ใช่เลยค่ะ
นี่คือบทบาทของวิทยุชุมชน
ค่ะที่เกิด
คุณจะตัดสินยังไงนะครับคุณจะวินิจฉัยยังไงนะครับ
ค่ะ
นั่นมันไม่มีความหมายนะครับ
ค่ะ
สำหรับเครือข่ายวิทยุชุมชนเพราะว่าคนพวกนี้นะครับ
ค่ะ
เขาไม่ได้มาจากประชาชนครับเขาจะมาตัดสินนะครับ คนที่มาจากประชาชนเสียงส่วนใหญ่ของพี่น้องประชาชนสิบเก้าล้านเสียงได้ยังไงครับนี่คือบทบาทและก็จุดยืนนะครับ
ค่ะ อ๋อที่ทำให้เรามีตั้งเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
เครือข่ายขึ้นมาในครั้งนี้นะคะพี่แดงเพราะว่าโดยเฉพาะการวันนั้นที่มีการวินิจฉัยตัดสินของคณะตุลาการทั้งเก้าตัวนี้นะคะ
เป็นเครือข่ายขึ้นมา ครับ
ก็กลายเป็นว่าตรงนี้เองเราจะเดินต่อไปเรื่อยๆนะคะเราจะไม่มีการหยุดนะคะเวทีวิทยุชุมชนก็จะเป็นคู่ขนานกับเวทีอื่นๆนะคะที่มีการเดินสายเพื่อเปิดเวทีแล้วก็ให้ข้อมูลข่าวสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าเราจะเดินไปในแนวทางไหนนะคะเราจะยอมกันเราจะยอมรับการตัดสินของคณะตุลาการทั้งเก้านี้ไหมหรือว่าเราจะยอมรับคำแนะนำของคณะตุลาการทั้งเก้านี้ไหมว่ามันจะให้เราแก้ไขทีละมาตราใช่ไหมคะพี่แดงตรงนี้นะคะ
ครับ อืม ครับ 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 อืมครับ นั่นแหละครับคือเป็นเป็นบทบาทหนึ่งเป็นงานแรกครับแล้วก็นะครับกิจกรรมต่อไป หลังจากนั้นเราก็ยื่นหนังสือนะครับไปที่ประธานสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์นะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้เร่งรัดครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในการลงมติแก้ไขรัฐธรรมนูญสองเก้าหนึ่งวาระสามทันทีเลยครับ
ค่ะ
เปิดสภานี้เดินต่อทันทีครับ
ค่ะ
ถ้าท่านไม่ทำนะครับ ถือว่าท่านทรยศหักหลังต่อพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ที่เลือกท่านมาครับ
ค่ะ
ประชาชนไม่ได้เลือกท่านมาเพื่อที่จะเอาอำนาจของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่สิบเก้าล้านเสียงครับไปสู่ฮกนะครับหรือว่าไปอยู่ใต้เท้าของตุลาการเก้าตัวใช่ไหมพี่น้อง
ค่ะใครเห็นด้วยตบมือดังๆเลยค่ะเพราะว่าแนวทางของเครือข่ายวิทยุชุมชนเราจะต่อสู้แล้วก็เขาเรียกว่ายืดไปยื่นหนังสือแล้วตอนนี้นะคะพี่แดง
ครับ กลับไปยื่นแล้วครับ
ที่
ฉบับหนึ่งก็ไปยื่นที่ นะครับให้คณะรัฐมนตรีนะครับผ่านนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
เรื่องนี้ท่านต้องเร่งรัดนะครับในการที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าท่านไม่กล้าทำ
อืม
ท่านต้องลาออกไปสถานเดียวใช่ไหมพี่น้อง
โทรมาเลยค่ะนะคะ
อยู่ทำไมล่ะครับ
ค่ะ
เป็นตัวแทนของประชาชน ประชาชนสู้อย่างเดียวแต่ตัวแทนไม่สู้มึงจะอยู่ไปทำไมโหอะไรพี่น้อง
ค่ะ อันนี้เป็นการเขาเรียกว่าเรียกกำลังใจนะคะให้รัฐบาลเรานะคะสู้นะคะในเมื่อพี่น้องประชาชนเราเป็นกำลังใจแล้วก็ออกมาสู้เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กขนาดนี้นะคะตอนนี้น้องแอมก็ขอเปิดเวทีนี้ให้คุณแดงสามวาสู้คนเดียวไปก่อนนะคะน้องแอมขออนุญาตนะคะขอกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับก็ตบมือนะครับให้น้องแอมกรนิสา นะครับนะนี่ก็เป็น นักสู้อีกท่านหนึ่งนะครับที่ออกมาต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลให้กับ เป็นตัวแทนนะครับให้กับ สื่อนะครับต้องขออภัยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะเจ้าของดอกมะลินะครับนะต้องขอขอบคุณ วันนี้นะครับนะถือว่าเป็น วัน นิมิตหมายที่ดีนะครับ วันนี้นะครับนะนับไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พี่น้องจำได้ไหมครับเหตุการณ์ที่ราชประสงค์ เย็นวันที่สิบแปดนะครับวันที่สิบแปด พฤษภาสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผมนะครับแดงสามวาเนี่ย ไม่สามารถที่จะเข้ามาชั้นในได้ครับ เนื่องจากทหารนะครับนะ ตั้งด่านนะครับแล้วก็ติดป้ายบอกว่าเหตุใช้กระสุนจริงโหเลยพี่นะ เห็นไหมครับ วันนั้นเราจำได้ครับ พลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิช เป็นสวครับถึงจะมาจากการเลือกตั้งแต่ท่านก็อาสา มาเป็นตัวแทนนะครับในการเจรจาเพื่อจะสงบศึกแยกราชประสงค์ แต่ไม่สำเร็จนะครับ วันนั้นไม่สำเร็จหลังจากเช้าวันที่สิบเก้านะครับพฤษภาสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คำสั่ง จากรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้สั่งทหารนะครับ มาปราบปรามพี่น้องประชาชน นี่แหละครับสิ่งที่ เรา ถึงมีคนเสื้อแดงนะครับ ที่ต่อสู้ ไม่ยอมกับอำนาจเผด็จการเพราะว่า วันนั้นน่ะ ถ้า การเจรจานะครับถ้าให้เกียรติทางวุฒิสภานะครับ เราก็จะไม่มีบาดเจ็บล้มตาย นี่แหละครับเป็นเหตุที่ไปที่มาในการที่ เกิดการล้มตายนะครับเกิดการเสียชีวิต มันก็พยายามนะครับที่จะกล่าวหา ว่าคนเสื้อแดงฆ่ากันเองชายชุดดำ เผาบ้านเผาเมืองโหมาหน่อยพี่น้อง นี่แหละครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันพยายามที่จะบิดเบือนครับแม้แต่ ดี เอส ไอ ก็ได้มีข้อสรุปแล้วนะครับ ไล่คนชุดดำนะครับไม่มีชายชุดดำ ในห้างโอเชียนเวิลด์นะครับ มีแต่นะครับมีแต่คนที่ไปขโมยของนะครับไปขโมยของในร้านในห้างโอเชียนเวิลด์นะครับ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับต้องต้องขอขอบคุณนะครับนะนี่คือสิ่งที่ เราได้เห็นว่าคนชุดดำไม่มี นายสุเทพเทือกสุบรรณ กูถามมึงหน่อยว่า ถ้า มึงบอกว่าชายชุดดำนะครับยิงมาจาก บนรางรถไฟฟ้านะครับที่หน้าวัดปทุมคงคานะครับมีชายชุดดำยิงลงมาแต่วันนี้โดยเฉพาะนาย ธาริศเพ็งดิต ธาริศเพ็งดิตเนี่ยเป็นคณะกรรมการคนหนึ่งนะครับที่ไปนั่งหัวโต๊ะ ในการประชุมวางแผนในการที่จะปราบปรามพี่น้องประชาชนวันนี้นายธาริศบอกว่าไม่มีชายชุดดำถ้ามึงแน่จริงนายสุเทพ มึงก็รับสารภาพเองเนี่ยมึงเป็นคนชายชุดดำใช่ไหมพี่น้อง มันไม่แน่จริงครับนะนี่คือสิ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับว่า พวกเราภาคภูมิใจนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องคนเสื้อแดงครับเข้มแข็ง ถ้าเป็นไก่ ก็เป็นไก่ชนแล้วใช่ไหมพี่น้อง ไก่ชนแล้วครับ สู้ไม่หยุดสู้ไม่ถอย แม้แต่ การวินิจฉัย การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ถ้าไม่ได้เวทีของเครือข่ายวิทยุชุมชนนะครับไอ้พวกก้าวตลกคาเฟ่ มันก็ตีกินตลอด มันก็ลักไก่ตลอดครับเพราะว่าคนพวกนี้ตั้งแต่ยุบพรรคไทยรักไทย ตั้งแต่ ผัดกับข้าวครับ ตั้งแต่นายกสมัครสุนทรเวชผัดกับข้าวยังถูกปลดออกนายกนะครับ ได้ใจนะครับเคยตัว ตีกินนะครับลักไก่มาตลอดยุบพรรค นะครับยุบพรรคพลังประชาชนนายกสมชายก็ต้องพ้นสภาพนี่คือสิ่งที่ผมไม่เข้าใจนะครับว่ารัฐบาลของเรามาจากน้ำมือนะครับมาจากพี่น้องประชาชนทำไม ไม่ทำหน้าที่เพื่อเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะมาหักล้างเพื่อที่จะมาต่อต้านกับอำนาจเผด็จการ ไม่ต่อสู้ยังไม่พอนะครับยังเอาอำนาจพี่น้องประชาชนสิบห้าล้านเสียงนะครับ ไปอยู่ใต้เท้าของตลกคาเฟ่ เรายอมไม่ได้นะครับเพราะว่าในรัฐธรรมนูญมาตราสาม รัฐธรรมนูญมาตราสามเขาบัญญัติไว้อย่างนี้ครับ มาตราสามอำนาจอธิปไตยเป็นของพี่น้องประชาชน ไม่ได้ระบุไว้เลยว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมพี่น้อง แล้วเราจะไปยอมรับอำนาจมันได้ยังไงครับ ผมถามรัฐบาลหน่อยครับว่า ไอ้ตลกคาเฟ่เก้าตัวเนี่ย มันไม่ได้เลือกคุณมานะครับคุณไปยอมรับมันได้ยังไงครับผม ทนไม่ไหวนะครับโดยเฉพาะเครือข่ายของวิทยุชุมชนถ้าพวกเราไม่ออกไปสกัดกั้นนะครับวันนั้นผมว่าการวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคงไม่ได้ออกมาในสภาพอย่างนั้นวันนี้นะครับผมกำลังจะมาบอกพี่น้องประชาชน เราจะต้องไม่ยอมรับอำนาจใดๆขององค์กรอิสระพวกนี้ใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมพี่น้อง เพราะว่าการรับคำร้องครับ การวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ไม่มีความชอบธรรมมาตั้งแต่แรกครับเพราะว่าในรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบแปดครับ มาตราหกสิบแปดนี้ บุคคล จะใช้สิทธิเสรีภาพในการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยไม่ได้ครับ ผู้ใดพบเห็น ให้ ไปร้องต่ออัยการสูงสุดครับ อัยการสูงสุดรับคำร้องตรวจสอบความถูกต้อง จึงยื่นไปที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ แต่คนพวกนี้นะครับทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญตั้งแต่ต้นแล้วใช่ไหมพี่น้อง คือเขาไม่มีอำนาจรับคำร้องครับ แล้วเขาก็นะครับบังอาจครับ มีการบังอาจ ในการใช้อำนาจทั้งทั้งที่ในกฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ได้ให้อำนาจของพวกตลกคาเฟ่นี้ไว้เลยครับเพราะว่า อำนาจของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะมีอำนาจอยู่ในขอบเขตครับ ไม่ใช่ว่ากระจายทั่วอาณาเขตของประเทศไทยนะครับเหมือนกับศาลยุติธรรมคืออำนาจของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจะให้อำนาจเฉพาะนะครับในการที่จะพิจารณาพระราชบัญญัติที่มันไปขัดกับรัฐธรรมนูญเท่านั้น แต่ อำนาจของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจในการที่จะไปวินิจฉัยญัตติการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสภามันเป็นเรื่องของประชาชนที่เขาเลือกตัวแทนเขามาทำหน้าที่ในสภาแต่คนพวกนี้เขาเคยได้เขาเคยลักไก่เขาเคยตีกินก็มีคำสั่งมั่วๆไปชะลอ ทางสภาไม่ให้ลงมติวาระสามโหไม่ได้พี่น้อง เห็นไหมครับ คือมันทำผิดมาตั้งแต่ต้นแล้ว ประเด็นในการวินิจฉัย มีอยู่สี่ประเด็นครับ ทั้งทั้งที่ผู้ร้องห้าตัวนั้นนะครับนะมีพรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์นำโดยนายวิรัตกัลยาศิริ โหไม่ได้พี่น้องโหได้ได้ มึงไปเรียนกฎหมายมาจากไหนไอ้พวกปัญญาอ่อนไอ้พวกนางโอ มึงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอทั้งทั้งที่ตัวเองไปลงชื่อแปรยติการแก้ไขรัฐธรรมนูญสองเก้าหนึ่งโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ได้ลงชื่อนะครับในการลงมติเพื่อแปรยติมากที่สุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคนครับ มันฟังอยู่ในสภาเป็นผู้แสดงความคิดเห็นแปรยติในสภาสิบห้าวันครับแต่มันฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องโหไม่ได้พี่น้อง เห็นไหมครับ ผมไม่เข้าใจครับ เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนครับ พี่น้องทางใต้มอบฉันทามติให้มาเป็นให้มาทำหน้าที่ในฝ่ายนิติบัญญัติ แต่เอาอำนาจของพี่น้องประชาชนไม่ต่ำกว่าสิบเอ็ดล้านเสียงนะครับ ไปอยู่ใต้ตีนไป ยกระดับหรือว่าไปค้ำบัลลังก์ของตุลาการเถื่อนโหไม่ได้พี่น้อง นี่แหละครับสิ่งที่มันไม่มีความเป็นธรรมครับ เราต้องต่อสู้กับพวกอมาตยามาเฟียหน้าด้านพวกนี้ครับเราไม่ยอมรับมันใดๆทั้งสิ้นนะครับ โดยเฉพาะ ประเด็นนะครับการวินิจฉัย ประเด็นที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าผู้ร้อง นะครับสามารถรับมีสิทธิ์รับคำร้องหรือไม่ครับ ก็ปรากฏว่าถ้าในบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบแปด มันไม่มีนะครับไม่มีสิทธิ์ในการรับคำร้องเลยครับ แต่มันก็แปลกนะครับท่านพี่น้องครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับมันน่าแปลกเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าการที่ ครับ ก็มีวิทยากรนะครับหลายๆท่านนะครับนะก็คงจะ เหลือเวลานะครับนะประมาณนิดเดียวนะครับนะจะจบแล้วนะครับ เป็นการขยายนะครับนะถ้ามันบอกว่ามันสามารถรับคำร้องได้เองก็เป็นการขยายอำนาจใหม่นะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบแปดเสียเองนะครับสามารถรับคำร้องเสียเองครับแล้วก็ประเด็นต่อมานะครับเนื่องจากเวลา จำกัดนะครับประเด็นต่อมาประเด็นนี้ผู้ร้องถามบอกว่านะครับ ผู้ร้องบอกว่า แก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับแก้ได้หรือไม่นะครับแต่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพวกนี้เขาบอกว่าแก้ได้ครับแต่ต้อง นะครับแต่ต้องควรนะครับเห็นไหมครับแต่ต้องควรทำประชามติทั้งทั้งที่กฎหมายรัฐธรรมนูญสองเก้าหนึ่งไม่ได้บัญญัติไว้อย่างนั้นกฎหมายรัฐธรรมนูญสองเก้าหนึ่งเขาบัญญัติไว้อย่างนี้นะครับญัตติการแก้ไขรัฐธรรมนูญสองเก้าหนึ่งจะกระทำได้ นะครับตามหลักวิธีการดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งครับนะหนึ่งก็คือนะครับคณะรัฐมนตรีสอง วุฒิ นะครับสสในสภานะครับนะสี่นะครับ สี่ห้าหมื่นรายชื่อนี่คือสิ่งที่ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนี้บังอาจครับบังอาจสถาปนาอำนาจตัวเองแก้ไขรัฐธรรมนูญสองเก้าหนึ่งเรียบร้อยนะครับแต่ก็คงจะ หมดเวลานะครับนะวันนี้ ต้องขอขอบคุณนะครับนะเวทีของ ราษฎร นะครับ ผู้รักประชาธิปไตย วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เวลาหมดหมดเวลาจริงๆนะครับโอกาสต่อๆไปนะครับก็คงจะได้มีโอกาสมาพบปะกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแดงสามวาจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดสามห้า นะครับนะฮะแล้วก็พี่แอมกนิษาจาก เก้าสิบห้าจุดสองห้า ตัวแทนเครือข่ายวิทยุชุมชนนะครับผม นะครับลำดับต่อไปครับเพื่อ